รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย
แปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ชื่อที่ชาวไร่ภูมิใจในผลผลิต
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้คือช่วงของฟาร์มไกด์ค่ะมาถึงสวนใบเตยทั้งทีนะคะ กูรูอย่างเจ้าของสวนเนี่ยไม่ถ่ายทอดอะไรเป็นเกร็ดสาระให้ผู้บริโภคคนรักต้นไม้เนี่ยก็ไกลอยู่พี่เนี่ยต้องถือว่าเป็นหนึ่งในผู้บริโภคที่กำลังสนอกสนใจต้นไม้ที่มันเป็นลักษณะที่สามารถปลูกแนบกับผนังหรือแนบกำแพงปูนกำแพงอิฐหรือวัสดุอะไรที่เหมือนกับเจริญเติบโตในแนวตั้งพี่ถามนิดนึงต้นไม้ที่มันเกาะในผนังที่ถือว่าล้อมกรอบอยู่บนเหมือนเสาปูนเนี่ยนะหรือเสาอิฐเนี่ยพวกนี้เราเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกแนบครับแนบอุรา
แนบอุลา
ครับ
ซึ่งในกลุ่มหน้าตาของฟิโลแนบอุลาเนี่ยลักษณะใบมันมีหลายอย่างใช่ไหม
มีหลากหลาย
ไม่ใช่เป็นแค่ลายอย่างนี้อย่างเดียว
ครับบางต้นก็เขียวบางต้นก็แปลงกายก็มี
อ๋อเราเรียกแปลงกาย <chuckles>
แปลงกายก็คือ มันไม่ขึ้นออกมาแฉกเหมือนมอนก็มีแต่ต้องอายุเขาได้
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะ
แต่แล้วแต่สายพันธุ์
เหรอแล้วอย่างที่เราถืออยู่นี่ล่ะ
ตัวนี้ไม่แปลงกาย
เหรอแต่มันแอบด่างอะ
แต่นี้เขาเรียกด่าง เขาเรียกด่างครับก็คือมันหายากไม้สะสม
เหรอ นั่นแหละขอความรู้เดือนหน่อย คิดว่าการจะปลูกในลักษณะที่มันได้องค์ประกอบอย่างของเดือนเนี่ยพี่ต้องมีโครงอะไรให้เขา
คือตะแกรงเหล็กหรือตะแกรงพลาสติกได้หมด
จ้ะ
ทำยังไงก็ได้วัสดุ
อืม
ที่เรามาดัดแปลงให้เป็นคอกเป็นอะไรเขาเงี้ยเป็นกำแพงเป็นเสาเงี้ย
อืม ค่ะ เสริมกับเสาปูนเสาอิฐของเราที่มีอยู่
ครับ ได้หมด ขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่
นะคะ ค่ะแล้วข้างในเราควรจะใส่
กับมะพร้าว
ค่ะให้มันมีความชุ่มชื้นตลอด
ครับมันจะเก็บความชื้นแล้วเขาจะได้เกาะได้งาม
นะคะ ค่ะแล้วต้นทางที่เราจะปลูกเขาก็อยู่ในแนวพื้นดิน
อยู่ที่พื้นแล้วเดี๋ยวเขาเกาะขึ้นมาเอง
แล้วเขาค่อยๆเติบโตแนบอุลาไปเลยนะคะ
เขาถึงได้เรียกแนบ เขาถึงได้เรียกแนบอุรา
โอ้แล้วเขาแนบไปในทางตรงก่อนแล้วเขาค่อยโผล่ไปด้านข้างใช่ไหมการเติบโตสังเกตไหม
คืออันเนี้ยอยู่ที่เราบังคับเขาได้
อ๋อเหรอ
ครับเพราะเราสามารถจับยอดให้เขาไปทางไหนได้เวลาค่อยๆจับ
อ๋อ อ๋อต้องจัดที่ตรงยอด
ครับแต่ใช้เวลาหน่อย
แต่ที่พี่สังเกตที่สุดนอกเหนือจากเรื่องของวัสดุข้างในจะเป็นพวกขุยมะพร้าวแล้วความชื้นต้องได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับ
จำเป็นต้องทำท่อให้มันปล่อยสเปรย์น้ำอะไรไหม
ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นครับ
เพราะฉะนั้นต้องรดน้ำบ่อยสิ
คือทำไงก็ได้ อย่าขาดน้ำเขาอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
คือบางคนเขาไม่พร้อมที่จะต้องทำสเปรย์น้ำทำเนี้ยใช้รถเอาอะไรได้หมด
อา
ดัดแปลงเอาแล้วก็อาศัย
ค่ะ
สังเกตเขาและดูเอา
ค่ะและกรณีที่เราบอกว่าเราไม่ต้องไม่มีเสาปูนเป็นหลักอยู่ที่บ้านแต่เรามีต้นไม้ยืนต้นใหญ่เช่นมีลำดวนมีต้นแก้วมีอะไรก็แล้วแต่เนื้อไม้ที่มันเป็นขรุๆขระๆหยาบๆเนี่ย
ดีมาก ดีมากเลยจริงๆเขาชอบต้นไม้มาก
เขาชอบเหรอ อ๋อเหรอคะ
ถ้ายิ่งต้นไม้นะใบเขาจะใหญ่ไปอีกเท่าตัวบางชนิด
อ๋อเหรอคะ
เพราะเขากินผิวไม้เป็นอาหาร
อ๋อเหรออ๋อเหรอแหมช่วงนี้ต้องบอกว่าขอบคุณจริงๆกับเกร็ดสาระนะคะจากน้องเดือนเกรียงศักดิ์จุกมงคลที่ถ่ายทอดว่าด้วยเรื่องของการปลูก ฟิโลแนบในเชิงความสวยงามในเชิงศิลปะตกแต่งในสถานที่ของตัวเองแล้วบอกสาระให้เราฟังกันในช่วงทิ้งท้ายค่ะเรามีของที่ระลึกมาฝากน้องถึงแม้ว่าในเรื่องของไม้ประดับนะจ๊ะพี่ก็เชื่อว่าชนิดของปุ๋ยที่ใช้กับไม้ประดับเนี่ยมันก็แยกแยะหลายประเภทแต่ด้วยการที่พี่เป็นคนสแกนสายตายาวพี่เห็นว่าน้องก็ยังปลูกพวกไม้ตัดใบไม้ใบไม้ยืนต้นหลายอย่าง
ครับ ครับ
พี่ก็เลยมีปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกสูตร17
ครับ
17 17ซึ่งเรียกว่าเป็นสูตรเสมอที่สวนน้องน่าจะมีพืชที่สามารถใช้ประโยชน์ได้
แน่นอนครับเพราะผมมีแปลงตัดใบอยู่
อ๋อ
ยังไงก็ได้ใช้
อ๋อค่ะเป็นกำลังใจรอบหน้าจะมาดูความก้าวหน้ากับลูกไม้ใหม่ๆของที่สวนน้องนะคะ
ครับ ยินดีครับ
มาเชียงใหม่รอบนี้มีความสุขมากได้เห็นความหลากหลายของต้นไม้ขอบคุณน้องมากจ้ะ
<chuckles> ครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรื่องราวของรายการ Greenfarm Variety ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะและท่านผู้ชมก็สามารถติดตามรายการ Greenfarm Variety ได้ในทุกๆวันเสาร์ค่ะ 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่คือช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 สำหรับในวันนี้เวลาหมดก็คงจะลาจากท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ